ผ่านค่ะจ้อยจ้อยจ้อยไหนว่าไม่เป็น
จอยจอยได้แล้ว
โอกาส โอกาส
โอกาสจะเป็นหรือไม่เป็น
โอกาสไม่เป็น
เลยไปแล้วเนาะ
มันเลยไปแล้ว
โอกาสเลยไหมเลยไหม
ว่าไงดูต้องไงกันนะ
ลุ้น ลุ้น
ไปแล้วค่ะพี่
เรียบร้อย ก็เราก็ดต้องดูแลตัวเองอย่างนี้ก็เหมือนกันนี่อันนู้นน่ะมาแล้วเดินหุ่นตะวันนี่วะไปเลย
ใช่ ใช่
ได้แต่เข้าล้างถ้วยล้างจาน
โอกาส
ใส่แมสเดินกันอยู่บนบ้าน
โอกาส
ห่วงห่วงลูกหนูอ่ะ
ตรงนั้นเอง
กลัวมันจะเป็นนู่นเป็นนี่
หนึ่งนาที ขึ้นหนึ่งขีด มีจางไหม <laughs> สูงนิดนิดมีจางไหม
อวดกันจะไปอวดกันไง
โอ้ยให้ให้เหลือไว้บ้างเถอะ วันที่สิบห้าไปส่งน้ำพระนะคะ คนละเมีย
เออแล้วเช้านี้หลามาป้าแมวนี่ป้าแมวติดแต่ออกวันที่สิบห้ามาได้โอ้ยมามาไงได้แล้ว.
ไป